Atomic.
สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นสุดยอดรถเก๋งขนาดใหญ่ในสไตล์ผู้บริหารครับวันนี้นะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่โฉมปัจจุบันแล้วนะฮะเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาพอสมควรนะฮะแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นรถใหญ่ที่โอ้โหขับแล้วก็ดูดีภูมิฐานครับจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสาม Toyota Camry สองจุดศูนย์ G เบนซินใหม่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร โตโยต้า แคมรี่ นะฮะวันนี้ครับแม้ว่าโฉมนี่อาจจะดูเอ่อไม่ได้ใหม่มากนะฮะเป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบสอง นะฮะจดทะเบียน สองพันสิบสาม ครับเป็นรถบ้านสองมือนะดูแลรถดีทั้งสองท่านแม้ว่าโฉมเนี่ยอาจจะล่วงเลยมาเป็นเวลานานแล้วนะแต่ก็ยังดูเท่ดูทันสมัยอยู่นะครับต้องบอกเลยตัวนี้นะฮะการละครั้งหนึ่งนี่ฮอตมากๆขายดีมากๆวันนี้ราคาลงมาอยู่ในระดับหลักสามกว่านะฮะกับเจ้าตัวนี้เลย สองพันสิบสาม Toyota Camry สองจุดศูนย์ G เบนซินไม่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร อายุรถ สิบเอ็ด ปีนะครับ สิบเอ็ด ปีทหารกับเลขไมล์แสนแปดก็ตกหมื่นกว่าก็ไม่เยอะมากนะครับตามอายุตามวัยของเขารูปทรงยังดูเท่อยู่รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมจากเจ้าของเดิมเลยนะฮะมาดูพร้อมกันเลยครับกระจังหน้ามาด้วยโครเมียมกี่ชั้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม หกชั้นเลยนะด้านในสีเทาด้านนอกโครเมียมยังดูสวยมากนะครับไฟหน้าฮะโปรเจคเตอร์ด้วยโคมไฟสวยใสปิ๊งแม้ว่าจะ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับยังดูดีเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ เอาออกเหลืองเบาๆนะฮะโคมต้องบอกว่าตามอายุนะครับ สิบเอ็ด ปีก็จะประมาณนี้แหละแต่ก็ไม่ได้เหลืองมากยังดูดีอยู่มีไฟตัดหมอกให้นะครับล้างขึ้นมาแล้วครับ <laughs> ก็ตามสไตล์รถใหญ่ครับส่วนใหญ่รุ่นนี้เขาชอบวิ่งทางไกลกันก็มาด้วยสะเก็ดหินเต็มไปหมดเลยอ่ะให้ดูกันก่อนงานดิบๆก่อนจะไปทำสีเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะตามสไตล์รถใหญ่วิ่งทางไกลเรื่องสะเก็ดหินมีเป็นธรรมชาติ เพราะไปยังบางแต่จำเป็นต้องทำให้นะเพราะเยอะเหลือเกินส่วนกันชนเช่นกัน นะรอยถลงถลอกสะเก็ดหินถ้าส่วนใหญ่จะเป็นสะเก็ดหินเพราะว่ารถไซส์นี้เขาจะวิ่งทางไกลกันส่วนใหญ่นี่ฮะอ่ะสองชิ้นแรกเดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บให้นะฮะฝาโปร่งเก็บสีให้กันชนหน้าเก็บสีให้นะครับ ส่วนแถบขวานะครับ ผิวพรรณนี่คือเจ้าของเดิมให้มาตามนี้เลยโดยภาพรวมจริงๆก็ดูดีนะฮะแต่ถ้าให้ลงลึกรายละเอียดจริงๆก็จะมีชิ้นที่อาจจะต้องทำแน่ๆคือประตูคนขับเพราะว่ารอยมันเยอะไม่ไหวแล้ว <laughs> ดูแล้วขัดไม่ไหวขัดไม่ไหวทำเลยแล้วกันบานนี้ ทำทั้งบานเลยแล้วกันนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยขออนุญาตทำเฉพาะขอบแล้วกันนะฮะเพราะว่าด้านหลังนี่ขนแมวมีบ้างไหมมีแต่ว่าไม่เด่นครับไม่เด่นไม่ไม่เท่าประตูคนขับประตูคนขับเนี่ยจะเยอะแต่ว่าชิ้นนี้ขออนุญาตขัดแต่ว่าถ้าจะทำคือขออนุญาตพ่นเฉพาะขอบให้ละกันนะสไลด์ตามขอบซ้ายขวาให้ละกันนะฮะสำหรับประตูหลังนะครับ ส่วนสะโพกหลังขวา ขัดได้โอเคชิ้นนี้ขออนุญาตขัดละกันนะผิวยังดีอยู่นะครับ มีฟิล์มมาให้เรียบร้อยมือจับมีโครเมียมด้วยนะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถดูแล้วก็พอขัดได้นะฮะรอยไม่เยอะมีไฟเลี้ยวหลังคาดูแล้วใช้ได้คงไม่ต้องทำนะฮะปล่อยผ่านไปเลยล้างน้ำขึ้นมาก็สวยใช้ได้เคาะไปก็ยังบางนะฮะ อ่าล้อกันต่อได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับ แม็กสวยครับแม็กใช้ได้เลยสเปคเดิมลายเดิมโรงงานแม็กอลลอยสีเทาเท่ๆไม่มีถลอกอะไรรุนแรงเจ้าของเดิมให้ยางมาเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย Dunlop นะ Dunlop เอส พี Sport เบอร์สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหกนะครับ ปียางก็ถือว่าใหม่นะปีอะไรเนี่ย ยี่สิบสามเหรอโอ้ขอบคุณเจ้าของเดิมมากฮะเพิ่งเปลี่ยนยางมาปีที่แล้วนี่เองมิน่าดอกลึกเลยโอ้โหใครได้ไปคุ้มมากนะฮะดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้กันได้อีกหลายปีนะฮะอ่าล้อหลังก็อลลอยสีเทาสวยไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรก็ขับเก่งใช้ได้นะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับของดันลอปนี่ดอกสวยมากดอกลึกดอกเต็มๆใช้กันได้ยาวๆนะฮะอ่ะโครงสร้างกันต่อนะฮะประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางนะฮะดึงออกมา ฮึบโอ้โหยังเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบอยู่ครบ ซอกในประตูก็สวยแห้งเดิมนะครับไม่มีงัดแงะไม่มีแกะเกาไม่มีพ่นอะไรเสากลางขวาครับขอบยางดึงออกมาอึ๊บ เหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์แผ่นเบรกเรียบเนียนสวยงาม เสาหน้าขวาครับขอบยางดึงมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านล่างเม็ดอาร์คสวยงาาม ซอกในแห้งสนิทนะครับ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดเลยสุดยอด ด้านหลังกันต่อเลยนะฮะ ก็มาแบบ standard โล่งๆ ไม่มีชุดแต่งอะไรให้นะครับ ดูไฟท้ายกันก่อน ไฟท้ายขวาโอเค เรียบร้อยใช้ได้ ไฟท้ายซ้ายโอเค เรียบร้อยใช้ได้นะครับ ฝาโปร่งด้านบนก็อาจจะมีขนแมวบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่ต้องไปทำนะฮะปล่อยตามธรรมชาติได้นะครับ ด้านล่างก็โอเคใช้ได้ เรียบร้อยดี มีแถมนกให้ตัวหนึ่ง <laughs> กันชนหลังเนี่ย ดูแล้วทำดีไหมเนี่ย กันชนหลังขอดูก่อน กันชนหลังตึ๊บตึ๊บก็พอขัดได้นะครับ กันชนหลังก็พอขัดได้ มีขนแมวบ้างเบาๆนะไม่เด่นไม่น่าเกลียด พอขัดได้ครับกันชนหลังขออนุญาตขัดให้ละกันนะฮะตรงนี้มีขนแมวนิดเดียวนะฮะแต่ดูแล้วไม่เด่นก็ขัดเอานะไม่ต้องไปทำนะครับฝาหลังเนี่ยเปิดด้วยรีโมทได้ นี่นะ เปิดมาแล้วนะฮะตะเข็บด้านหลังแห้งเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแล้วก็กระจกเดิมของโตโยต้านะฮะฝาท้ายเราแหวกกันหน่อย ดูน็อตหน่อยสิ น็อตเดิมด้วยนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ด้านหลังแนวซิลิโคนแห้งรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งสนิทนะฮะ ฝาท้าย น็อตไม่เคยถอดเลยโอ้เยี่ยมเลยฮะตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะไม่เคยเคาะไม่เคยพ่นนะครับมุด ด้านในเป็นไง เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ พรมด้านล่างยังสวย นะครับ มีล้ออะไหล่ให้ เป็นล้อกระทะนะครับ แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆนานาครบครัน ผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดิมโรงงานครับ ไม่มีติดแก๊ส ไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีสนงสนิมทุกอย่างแห้งเดิมโรงงานเลยนะครับ มาต่อภาพรวมแถบซ้ายนะครับสีสันแถบนี้ก็โอเคนะดูดีอยู่นะครับแม้ว่าจะมีสะเก็ดหินหรือขนแมวเบาๆแต่ดูแล้วแถบนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่เยอะอ่ะอย่างแรกเลย มีถลอกตรงนี้นิดเดียว นะครับแล้วก็ตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ตรงนี้เป็นลักยิ้มแต่ดูดได้นะครับแต่ก็จะมีถลอกนิดนึงแต่ภาพรวมผมว่าผิวเขาดีครับฝั่งนี้ผมว่าผิวเขาโอเคแถบนี้ก็ขออนุญาตดูดลักยิ้มให้อย่างเดียวแล้วก็ที่เหลือขัดเอานะครับแถบนี้ขออนุญาตขัดขัดขัดไปเลยทั้งแถบนะฮะผิวปล่อยมันเดิมๆดีกว่าสะเก็ดหินมีนิดเดียวไม่น่าเกลียดกระจกข้างมีไฟเลี้ยวอันนี้ก็ขัดได้นะครับฟิล์มมีให้เรียบร้อยมือจับโครเมียมนะครับล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อแม็กหลังก็สวยครับไม่มีถลอกอะไรเลยยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดันลอปดอกลึกสวยเต็มใช้กันได้อีกหลายปีเลย ล้อสี่ล้อนี่สวยหมดอ๋อมีล้อนี้ถลอกเบาๆนิดเดียวก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยมันตามธรรมชาติได้เพราะว่าตรงกลางอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาดูดีนะครับ อ่ายางปียี่สิบสามนะครับโอ้โหดอกมาเต็มครับพี่น้องใช้กันได้อีกหลายปีแน่นอนนะครับเปิดมาแล้วประตูหลังซ้ายนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบอยู่คร บ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในครับน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติ๊กเกอร์แผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตเมษา สองพันสิบสอง นะฮะเครื่อง สองพัน ซีซี หนึ่ง เอ แซด ครับเครื่องยนต์ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม บี เค ลงท้ายด้วย สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าหกหนึ่ง ผลิตและประกอบประเทศไทย เสาหน้าซ้าย เม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านล่างก็เม็ดอาร์คก็สวยงามซอกในเดิมหมดแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดเลยโอ้โหเดิมมากภาษีต่อแล้วสิงหานู่นใช้กันได้อีกยาวนะฮะกระจกเดิมของโตโยต้าด้วย ดูเครื่องยนต์เลยรุ่นนี้มีโช้คฝาโปร่งหน้ามาให้ด้วยก็สะดวกสบายครับเปิดมาแล้วนี่เรียบร้อยโอ้โหเครื่องใสมากเลยอะ มาด้วยเครื่อง วี วี ที ไอ นะฮะ สองพัน ซีซี ครับ ตัวนี้รู้สึกจะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแรงม้าแล้วก็เติมได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วยอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสาม โลลิตรนะฮะ คันนี้รถบ้านสองมือไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลครับไม่เคยติดแก๊สนะครับซอกในโครงสร้าง เเดิมหมดฮะแห้งสนิทนะครับเบ้าโช้คแห้งเม็ดอาร์คสวยงามตัวอักษร เก้า อาร์ คมๆเลย ซับในเดิมหมด เก้า อาร์ นี่คมกริบเลยนะฮะเบ้าโช้ค เก้า อาร์ นี่คมทุกจุดเลยมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย น็อตเดิมนะฮะอาจจะแหวกไม่ได้นะแต่ว่าตะกี้เราดูซอกไปแล้วน็อตเดิมไม่มีขยับรุ่นนี้มีพลาสติกบังฝาเอ้ยไม่ใช่บังคาน เราจะดูยังไงเดียผมจะแหวกให้เบาๆแล้วกันนะจริงๆไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่แกะแล้วใส่ยากเหลือเกิน นะอันนี้เพื่อท่านผู้ชมเราจะเปิดให้ดูหนึ่งมุมแล้วกันนะฮะ <laughs> ว้าย อ่ารูกลมไว้รูกลมคมกริบนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับฝั่งซ้ายก็ ตะกี้เราดูซอกด้านในก็น็อตเดิมนะฮะ เอาเอาเอาแหวกตรงนี้เอาแล้วกันอ่ะ เก้า อาร์ ฮะ เก้า อาร์ คมคม เบ้าโช้คครับเม็ดอาร์คสวยงามแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับถ้าเกินหกเดือนเราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยชัสซีแห้งสนิทสวยงามซอกในเดิมหมดนะฮะ ฝากระโปรง น็อตเดิมสุดยอดสิบเอ็ดปีน็อตฝาโปรงไม่เคยถอด เยี่ยมไปเลยผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบกันร้อนยังดูดีสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเการูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมไม่เคยถอดแม้แต่ตัวเดียวฝากระโปรงแท้สลักโตโยต้าแถมเลขเครื่องให้หน่อย หนึ่ง เอ แซด อี สอง สี่ สี่ แปด แปด นะครับเครื่องเดิมๆเลยเดี๋ยวไปดูด้านในกันเบาะที่เห็นนี่คือเบาะหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับโอ้โหสิบเอ็ดปีดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเพื่อนร่วมรุ่นส่วนใหญ่เบาะเยินกันหมดแล้วนะฮะคันนี้ถือว่ายังดูดีมากเลย แม้ว่าตรงที่นั่งนี่อาจจะมีฟองน้ำยุบแล้วก็เหี่ยวๆบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวชิ้นนี้ผมจะเปลี่ยนให้ละกันสำหรับตัวปีกนะครับเดี๋ยวเสริมฟองน้ำแล้วก็เปลี่ยนหนังเทียมให้นะครับส่วนที่เหลือสวยครับไปตามนี้ได้เลยฟอกขึ้นมาสวยมากได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะนี่เยี่ยมไปเลย แผงประตูก็เดิมๆครับแผงประตูนี่สวยเลยเพราะฉะนั้นไปตามนี้ได้เลยนะฮะสติ๊กเกอร์เขายังไม่แกะเลยสิบเอ็ดปีแล้วยังไม่แกะเลยขับอย่างเดียวนะลายมงลายไม้สวยมาก ฟิล์มคูพลัสก็ใช้ได้นะฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ด้านหลังเป็นไง ฟิล์มโอเคใช้ได้นะแผงประตูก็ยังสวยดูดีเดิมๆลายมงลายไม้สวยดูดีเดิมๆห้องโดยสารกว้างมีแอร์หลังด้วยนะ ตัวเบาะด้านหลังก็สวยเช่นกันครับเป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเลยฟอกขึ้นมายังดูดีมาก นะครับสวยเลยฮะโอ้โหสภาพภายในคันนี้นี่ถือว่าดูแลรถดีมากนะครับ ตรงกลางมีที่เท้าแขนเนาะ เป็นที่วางแก้วน้ำลายไม้โยนของไปด้านหลังได้นะครับอึ๊บอ่ะ อ๋อมีไฟแป๊บหนึ่งมีไฟให้ด้วยด้านหลังโอเค ประตูหลังซ้ายก็สวยครับใช้ได้เลยลายมงลายไม้ฟิล์มคูลพลัสสวยๆตัวเบาะฟอกขึ้นมายังสวยนะครับแม้ว่าจะสิบเอ็ดปีเข้าไปแล้วนะฮะ ประตูหน้าซ้ายก็สวยครับสีบานสวยหมดเลยฟิล์มก็สวยนะครับเบาะได้ไฟฟ้าคู่เลยครับทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะฝั่งซ้ายก็ขออนุญาตฟอกให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ เพราะว่าดูดีกว่าคนขับ นะครับปีกมีเหี่ยวบ้างเบาๆแต่ไม่ไม่เยอะมากนะไม่เหมือนฝั่งคนขับก็ชิ้นนี้ไปตามนี้เลยนะฮะไปลองขับกัน สองพัน จี นะฮะมันไม่ท็อปเพราะฉะนั้นกุญแจยุคนั้นก็จะเป็นแบบเสียบกุญแจสำรองมีให้ครบนะครับ ไม่ ปัจจุบันนะครับไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสนแปดห้าพันนะครับ ก็ถ้าเฉลี่ยอายุรถสิบเอ็ดปีก็หมื่น หมื่นหมื่นกว่าโล นะก็ไม่เยอะมากเปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์ได้ดิจิตอลนะครับ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ มีแอร์ auto ให้ใช่ไหมใช่มีแอร์ auto ให้มีไล่ฝ้าหน้าหลังให้นะครับปรับทิศทางทิศทางดิจิตอลหมดนะครับ คอนโซลหน้านะครับเป็นงานพลาสติกดำแข็งๆเออไม่แข็งดิตรงเนี้ยแข็งตรงนี้นุ่มนะครับที่เหลือสวยเนียนดูดีใช้ได้นะครับ ถุงลมแอร์แบ็ก กี่ใบเนี่ย สองหรือสี่ ไม่สองก็สี่นะน่าจะสองน่าจะสองนะผมเห็นแค่สอง สองใบแล้วกันอ่ะสองใบไปก่อนถุงลมสองใบนะครับพร้อมเบรก เอ บี เอส หน้าจอมาแบบคลาสสิกครับ ยุคนั้นก็ให้มาเท่านี้แหละนะตามมาตรฐานนี่คือของแท้เดิมจากโรงงานครับเล่นเอ่อ ซี ดี ได้นะครับ เอ็ม พี สาม ได้ นะบลูทูธยังไม่มีนะครับเครื่องเสียงเดิมติดรถมา
สาวบ้านแต้ของเป็นเพลงรำวงของวง
ครับอ่าโอเคยังดังอยู่นะครับมีม่านหลังด้วยครับนี่ ถือว่าเท่มากยุคนั้น มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีรูปลั๊ก power outlet แล้วก็ที่ร่องวางแก้วน้ำอันนี้มีให้ด้วยนะครับ เกียร์ลอกๆเบาๆตามอายุนะฮะก็ไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยตามธรรมชาติได้ประมาณนี้แหละถูไปถูมาสิบเอ็ดปีก็ลอกๆนิดหน่อยแต่ที่เหลือก็ยังดูดีนะครับ แล้วก็มี manual mode ปรับเกียร์ได้นะครับนี่เยี่ยมเลยตรงนี้อะไร อ๋อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็มี power outlet มาให้อีกหนึ่งนะครับที่เท้าแขนเป็นหนังสีครีมนุ่มๆเลื่อนได้ไหมได้นิดนึง นะด้านในโล่งๆครับไม่มีอะไร มี Cruise Control ให้ด้วยนี่มี Cruise Control ให้แล้วนะครับ Multi Function ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับ มีลอกเบาๆตามกาลเวลาโลโก้ยังสวยนะครับยังไม่ลอก วัสดุที่เหลือโอเคเลยพวงมาลัยใช้ได้อ๋อถลอก เบาๆ แต่พ่นได้นะครับนิดนึงนิดนึงมีลอกๆนิดหน่อยแต่พ่นได้เดี๋ยวพ่นให้ละกันนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางมั้งลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังใช่สี่ทิศทางกระจกไฟฟ้าดีมากเพราะว่าเป็น auto ทั้งสี่บานเลยนะครับเยี่ยม Central lock มีให้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะฮะ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก มีช่องเก็บแว่นให้ ด้านบนมีไฟให้คู่หนึ่งด้านหลังอีกคู่หนึ่งนะครับที่บังแดดนี่ผู้ชายขับแน่นอนฮะ เพราะว่าพลาสติกไม่แกะเลยนะครับมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะฮะ ฝั่งซ้ายก็มีไฟส่องสว่างเพดานสีครีมนะครับเป็นสักหลาดก็ยังถือว่าดูแลรถได้ดีมาก จัดว่าดูดีเลยแหละสิบเอ็ดปีนี่ยังเนียนอยู่เลยนะครับ เจ้าของเดิมโอ้โหเป็นคนที่ดูแลรถดีมากเลยฮะเขาเก็บหมดเลยฮะ เนี่ยดูเดี๋ยวเขาเข้าศูนย์ตลอดไปอะไรนี่แสนห้าแสนห้าแสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนอันนี้ล่าสุดครั้งต่อไปแสนแสดงว่าเขาเข้ามาตอนแสนแปดนะครับ อืมโอเคเยี่ยมเลยนะครับ เก๊ะซ้ายมีคู่มือยังมีให้ขอบคุณเจ้าของเดิมทั้งสองท่านมากครับยังส่งต่อกันมาให้เราโอ้โหแล้วแฟ้มนี่ดูดีมาก คู่มืออะไรก็ยังครบเลยนะครับนี่อึ๊บนะ คู่มือ นะฮะ ก็ของโตโยต้าจะมีเท่านี้แหละนะครับ อ่ะสำเนารถกันหน่อยนะครับอ่ะคันนี้มีเล่มเรียบร้อยนะครับเป็นรถบ้านสองมือครับซื้อเงินสดทั้งสองท่านเลยโมเดลผลิตปี สองพันสิบสอง นะครับ ออกรถก็ปี สิบสอง นี่แหละแต่มาจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับป้ายกรุงเทพครับสีดำเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม บี เค ลงท้าย สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ แซด อี สอง สี่ สี่ แปด แปด เก้า เบนซิน สี่ สูบ สองพันซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าไปลองขับกัน อยู่ท่านี้ก็เอาวงเลี้ยวกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะอ่าดูซิวงเลี้ยวจะแคบไหม ป๊าบไปแล้วนะฮะ ต้องโยกไหมต้องโยกไหม อ่าไปผ่าน ว้าวงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้เลยนะฮะนี่ตีโค้งง่ายสบายๆไม่ต้องโยกนะครับนี่ ผ่านสบายๆค่อนข้างคล่องตัวนะครับ เครื่อง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าอัตราเร่งดีมาก พุ่งเลยแหละโอ้โห ขับมันมากนะครับเบรกก็ยังดีเยี่ยมจึกเลยนะฮะช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ อ่ะสำหรับกล้องหลังเดี๋ยวเราแถมให้ละกันนะฮะแต่ว่าเราจะแถมเป็นแบบเซ็ตที่มีทั้งกล้องหน้าแล้วก็เป็นจอแบบกล้องถอยหลังอันเดียวรวมกันอยู่ติดแยกขึ้นมาให้ละกันนะครับ พวงมาลัย โอเคครับ ไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปพอดีพอดีแน่นๆ firm ๆจับแล้วกระชับมั่นใจเหมาะสำหรับขับทางไกลนะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แคมรี่นะฮะที่งบน้อยเคยใฝ่เคยฝันเคยเล็งกันไว้นะครับค่าตัวระดับล้านกว่าวันนี้เหลือหลักสามกว่า เดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าฮะไป Toyota Camry สองพันสิบสาม ฮะโอ้โหการละครั้งหนึ่งนี่เขาฮอตมากๆเลยนะฮะเป็นรถหรูขนาดใหญ่ในสไตล์ผู้บริหารระดับล้านกว่าครับวันนี้เพราะฉะนั้นใครที่งบน้อยนะฮะแต่ยังอยากได้รถเก๋งขนาดใหญ่ไว้ใช้งานทั้งทางใกล้ทางไกล ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่สุดยอดนะฮะและด้วยความเป็นโตโยต้าครับยังอึดถึกทนเช่นเดิมค่าดูแลค่าซ่อมบำรุงค่าอะไรก็ยังถือว่าถูกกว่าค่ายคู่แข่งมากๆเลยนะกับคันนี้เลย สองพันสิบสาม Toyota Camry เบนซิน สองจุดศูนย์ G ใหม่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร เรียกว่าใครงบน้อยนะฮะแต่อยากดูดีนะแล้วก็อยากได้สมรรถนะเยี่ยมๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยน่าสนใจมากๆนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยจากระดับล้านสองครับลงมาอยู่ในหลักสามเท่านั้นเองนะราคากันเลยดีกว่านะฮะปกติ walk in ราคาหน้าร้านนะฮะเราขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีฮะราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะอ่ะแต่ต้องบอกว่าคันนี้อายุรถ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ไมล์แสนแปดเพราะฉะนั้นอายุรถเกิน สิบ ปีนะฮะบริษัทตัวแทนการรับประกันเขาไม่ได้รับแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว สิบเก้าศรีปกรณ์เรารับประกันให้เองครับ สามส่วนด้วยกันนะฮะเรารับประกันให้เครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยฮะอ่ะใครอยากได้แคมรี่ที่ราคาเบาๆแต่รูปทรงยังดูเท่ยังดูร่วมสมัยแล้ววันนี้ได้สีดำนะครับโอ้โหบอกเลยห้ามช้ารีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.